ขอบพระคุณพระเจ้านะคะที่เช้าวันนี้ข้าพเจ้ามีโอกาสมาอยู่ท่ามกลางผู้บริหารและก็บุคลากรของโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน เป็นเกียรติอย่างมากนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะคะเมื่ออาจารย์โป่งติดต่อข้าพเจ้าตอนแรกก็ไม่ได้ตระหนักว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเป็นวันตรุษจีนนะคะเพราะฉะนั้นต้องขอเริ่มต้นด้วยการกล่าวคำว่าซิงเจียยู่อี่ซิงนี้ เพ่งอางนะคะซิงเหนียนควายเลอร์กงเหฟัดชอย นะคะก็หลายท่านอาจจะเป็นพี่น้องคนจีนหรือว่าไม่ได้เป็นก็คุ้นเคยดีนะคะกับประเพณีจีนนะคะและในวันแรกของปีใหม่จีน 2025 นี้นะคะก็อยากจะขอเชิญชวนเรามาใคร่ครวญ หัวข้อที่เกี่ยวกับคำว่าความดี นะคะเพราะว่าหัวข้อนี้เนี่ยถือว่าเป็นหัวข้อสำคัญในการเฉลิมฉลองวันตรุษจีนทั่วโลกนะคะ เราได้เห็นจากคำอวยพรต่างๆที่ใช้ในเทศกาลนี้นะคะจะเป็นคำอวยพรที่บอกว่าขอให้เป็นปีที่ดีนะขอให้มีโชคลาภที่ดีนะคะแล้วก็อยากให้ท่านจะมีสุขภาพที่ดีนะคะมีครอบครัวที่ดีมีการงานที่ดีนะเพราะฉะนั้น นอกจากคำอวยพรแล้วในประเพณีหรือธรรมเนียมปฏิบัติต่างๆ ของวันตรุษจีนเนี่ยก็จะแฝงไว้นะคะซึ่งแนวคิดนี้เช่นกันนะคะก็คือว่าเป็นสิ่งที่ปฏิบัติ เพื่อที่โดยความหวังว่าจะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะหรืออย่างน้อยก็ไม่ ให้สิ่งที่ไม่ดีนั้นจะได้ ผ่านไปหรือไม่เข้ามาขัดขวางชีวิตนะคะงั้น ขอสไลด์นะคะค่ะ มีหลายท่านเมื่อ ในปีใหม่นะคะก็ตรุษจีนก็จะได้รับอั่งเปาซองแดงใช่ไหมคะ แต่เท่าที่ดูด้วยสายตาแล้วพวกเราน่าจะเป็นคนให้มากกว่าใช่ไหมคะไม่ได้เป็นช่วงวัยของการรับแล้วนะคะค่ะ ข้าพเจ้าใช้หัวข้อวันนี้ว่า พระพรอันดีเลิศประเสริฐสุดวันตรุษจีนนะคะบางคนบอกว่าเอ๊ะได้ยินแต่ส่วนมากจะบอกว่าดีเลิศประเสริฐศรีใช่ไหมคะแต่ว่าคำว่าดีเลิศประเสริฐศรีเนี่ยไปค้นหามาแล้วเขาบอกว่าเป็นคำที่ใช้ในแง่ลบนะคะ ในเชิงประชดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะไม่ใช้คำว่าดีเลิศประเสริฐศรีจะใช้คำว่าดีเลิศประเสริฐสุดจริงๆนะคะแล้วจากพระวจนะของพระเจ้าที่วันนี้ได้อ่านพวกเราได้อ่านกันไปนะคะในยากอบบทที่1ข้อที่ 17-18 บอกเราอย่างนี้นะคะว่าของขวัญหรือของประทานจากพระเจ้านั้นดี เลิศประเสริฐที่สุดนะคะดีเลิศข้าพเจ้าอยากให้พวกเราคิดเมื่อข้าพเจ้าพูดถึงสิ่งที่คนจีนปฏิบัติ หรือไม่ปฏิบัติในช่วงวันตรุษจีนมากมายถ้าพี่น้องไปลองหาดูนะคะจะมีบอกไว้เยอะแยะเลยบางอันบอกว่า9ข้อบางอันบอกให้ปฏิบัติ10ข้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะในวันตรุษจีนและเราเคยคิดไหมคะหลายท่านก็ปฏิบัตินะคะสำหรับพวกเราเองที่เป็นคริสเตียนเราก็ปฏิบัติใช่ไหมคะในสิ่งที่ไม่ขัดกับความเชื่อของเรานะคะเช่นเราก็ใส่เสื้อสีแดงนะคะในวันตรุษจีนเราก็ให้อั่งเปาหรือคำอวยพรนะคะสิ่งเหล่านี้ไม่ขัดกับความเชื่อของคริสเตียนเราก็ปฏิบัติสิ่งเหล่านี้แต่อีกหลายๆอย่างเราไม่ได้ปฏิบัตินะคะแล้วก็อยากจะให้พี่น้องหลาย ท่านที่อาจจะเคยปฏิบัติได้คิดดูว่าเอ๊ะสิ่งเหล่านั้นที่ปฏิบัติไปเนี่ยได้นำมาซึ่ง โชคลาภจริงๆหรือเปล่านะคะวันนี้ข้าพเจ้านำจากข้อพระธรรมในยากอบบทที่1ตรงนี้ที่เราได้อ่านไปเพื่อให้เราเห็น ข้อสำคัญหรือความจริงจาก พระเจ้าที่ต้องการสื่อถึงเราประการที่1นะคะ พระเจ้าเป็นผู้ประทานสิ่งที่ดีทั้งปวงนะคะอันนี้เมื่อกี้ที่พูดไปแล้วนะคะข้อไม่ควรปฏิบัตินะคะหรือข้อที่ปฏิบัตินะคะแล้วก็ ประการที่1พระเจ้าเป็นผู้ประทานสิ่งที่ดีทั้งปวง ใน ข้อที่17ของพระธรรมยากอบบทที่1พูดถึงว่าของประทานที่ดีและเลิศมาจากเบื้องบนมาจากพระเจ้านะคะและในคำพูดนี้นะคะสามารถแยกย่อยอีก3ประเด็น 1.1 ก็คือว่าพระเจ้าทรงให้สิ่งที่ดี ทุกสิ่งที่ดีนั้นมาจากพระองค์นะคะพระองค์เป็นพระเจ้าที่ดี นะคะสิ่งนี้คือพระลักษณะของพระเจ้าที่เราเชื่อถือพระองค์เป็นพระเจ้าที่ดีและเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระองค์ให้เป็นสิ่งที่ดีเลิศด้วยนะคะไม่ใช่เพียงแต่ดีเฉยๆนะถ้าภาษาอังกฤษต้องใช้คำว่า excellent เลยใช่ไหมคะก็คือดีมากนะคะ ในพระธรรมยากอบเองได้พูดถึงตัวอย่างของสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราทั้งหลาย3ประการด้วยนะคะ ที่เราถ้าเราเคยศึกษาพระธรรมยากอบเราจะคุ้นเคยดี สิ่งที่หนึ่งคือคำว่าสติปัญญาพระเจ้าบอกในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อ5บอกว่า พระองค์จะให้สติปัญญานะคะกับผู้ที่ทูลขอ และสิ่งที่สองก็คือมงกุฎแห่งชีวิตนิรันดร์ นะคะสำหรับเวลาที่เราต้องเผชิญการทดลองนะคะพระเจ้าจะให้มงกุฎแห่งชีวิตนิรันดร์และประการที่3อยู่ในข้อ18ที่เมื่อกี้เราอ่านไปด้วยบอกว่าพระองค์ทรงประทานพระวจนะแห่งความจริงหรือข่าวประเสริฐให้กับเราซึ่งนี่แค่ตัวอย่าง3สิ่งนะคะที่พระเจ้าให้ในบรรดาหลายหลายอย่าง ที่ยากอบยกตัวอย่างมา ถ้าพี่น้องคิดดีๆก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะมองไม่เห็นด้วยตาหรือพิสูจน์ได้ชัดเจนในเวลาสั้นๆว่ามันดีอย่างไรแต่ในระยะยาวแล้วดีอย่างแน่นอนนะและของประทานเหล่านี้มีค่ามากกว่าทรัพย์สินวัตถุเงินทอง มากมายนะคะหรือว่ามีค่ามากกว่าตำแหน่งหรือชื่อเสียง ในทางสังคมด้วยนะ ยังมี ของขวัญ บางอย่างหรือของประทานบางอย่างที่เราได้รับจากพระเจ้าซึ่งตอนแรกอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะแต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะได้พบว่าสิ่งนั้น ดีจริงๆนะคะในชีวิตคริสเตียนของเราจะต้องประสบกับหลายๆครั้งว่า ทำไมพระเจ้าให้บางอย่างที่ไม่ตรงกับใจของเราเลยนะคะเราอยากได้อย่างนี้อ่ะเราเห็นว่าอันเนี้ยดีมากเลยแต่ปรากฏว่าพระเจ้าให้หรือนำเราไปอีกทางหนึ่งนะคะและในที่สุดพระองค์พิสูจน์ว่าของที่พระเจ้าให้นั้นดีกว่าสิ่งที่เราคิดอย่างมากมายเรามีตัวอย่างเรื่องนี้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์คืออาจารย์เปาโลเองนะคะแม้ว่าท่านรับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็งและอุทิศทุ่มเทแต่ท่านยังพบว่าท่านต้องอธิษฐานขอพระเจ้าจัดการกับหนามในเนื้อของท่านซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีและทำให้ท่านทุกข์ทรมาน แต่ว่าในที่สุดท่านสามารถค้นพบว่า ในสิ่งที่ดูเหมือนไม่ดีในตอนแรกแต่ท่านได้ค้นพบ ว่าท่านยังสามารถเข้มแข็งได้ในช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุดด้วยพระคุณของพระเจ้าที่มีอย่างเพียงพอพี่น้องคงจำใน2โครินธ์ที่อาจารย์เปาโลเขียนตรงนี้ได้ใช่ไหมคะว่าเป็นข้อพระคัมภีร์ที่หนุนใจพวกเรามากว่าในเวลาที่ เราเผชิญกับสิ่งที่ดูเหมือนไม่ดีแต่พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราและพระเจ้ามีพระคุณที่เพียงพอกับเราจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่าให้เรารู้สึกท้อใจนะคะแต่ให้เรามองว่าพระเจ้าดีและของที่พระเจ้าให้ทุกอย่างนั้นดีประการที่สองวิธีที่พระเจ้าให้นั้นเป็นสิ่งที่ดีเสมอ นะคะ ในบทที่1ข้อ17นะคะ มีคำว่าของประทาน อันดีและของประทานอันเลิศสองคำนี้ในรากภาษากรีกเนี่ยมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะคำแรกเนี่ยจะพูดถึงการกระทำของการให้ ส่วนคำที่สองจะพูดถึงของตัวของประทานเนี่ยว่าสมบูรณ์แบบ และเมื่อรวมสองคำนี้เข้าด้วยกันนะคะอาจารย์เปาโล ไม่ใช่ ท่านยากอบกำลังจะบอกเราว่าของประทานที่พระเจ้าให้กับเรานั้นดีเลิศทั้งตัวของขวัญเองและดีเลิศทั้งวิธีการให้ของพระเจ้าการให้ของพระเจ้านั้นเป็นการให้ด้วย ความเต็มใจการให้ของพระเจ้าทุกอย่างมีเบื้องหลังมาจากความดีของพระองค์ เพราะฉะนั้นของประทานจากพระเจ้าจึงเป็นของขวัญที่ดีมากพี่น้องเคยได้รับของขวัญจากหลายๆคนใช่ไหมคะและเรารู้ว่าถ้าเป็นของขวัญที่มาจากความเต็มใจความจริงใจเป็นของขวัญที่ดีจริงๆและสมควรกับการรับแต่มีของขวัญบางอย่างที่ ให้ด้วยความไม่เต็มใจหรือให้โดยมีเจตนาแอบแฝงนะคะ เราคงเคยคุ้นเคยใช่ไหมคะบางคนให้ของกับเราบางอย่างด้วยการมุ่งหวังประโยชน์ว่าเราเนี่ยอาจจะทำอะไร ตอบแทนเขาโดยเฉพาะในเรื่องที่ไม่ชอบธรรมนะคะในพระธรรมสุภาษิตก็ได้พูดถึงข้อนี้ไว้นะคะว่า คนชั่วเนี่ยเอาของขวัญจากอกเพื่อบิดเบือนการตัดสินนั่นก็คือสินบนนั่นเองนะคะการให้สินบนด้วยการมุ่งหวังประโยชน์อย่างนี้เป็นของขวัญที่ไม่ดีที่เราไม่ควรรับแต่ตรงกันข้ามกันกับพระเจ้าผู้ให้ของขวัญกับเรานะคะอย่างที่บอกแล้วว่าความดีอยู่เบื้องหลังของการให้ของพระองค์ทุกครั้งเพราะฉะนั้นเราสามารถมั่นใจได้นะคะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ดีและพระองค์เต็มพระทัยที่จะประทานให้กับเราเหมือนกับที่ในยากอบนะคะที่พูดว่าถ้าผู้ใดขาดสติปัญญาให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้า พระองค์ทรงเต็มพระทัยที่จะประทานให้โดยไม่ได้ตำหนิ เลยแต่มีเงื่อนไขนะคะให้ผู้นั้นทูลขอด้วยความเชื่อ ค่ะ และประการที่3ในข้อที่1นี้ก็คือว่า พระพรของพระเจ้าที่ประทานให้กับเรานั้นเป็นพระพรดีเลิศอย่างต่อเนื่องนะคะ คำนี้เนี่ย ประเด็นนี้เนี่ยมาจากคำกริยาที่ปรากฏนะคะ ในภาษากรีกเช่นกันก็จะพูดถึงว่าการประทานของขวัญนนั้นลงมาจากเบื้องบนและคำกริยาคำนี้เป็นคำกริยา ต่อเนื่องนะคะซึ่งมีความหมายว่าของขวัญหรือของประทานจากพระเจ้าที่ให้กับเรานั้นจะมีมาอย่างเสมอไม่ได้ให้ครั้งเดียวจบนะคะเหมือนกับอั่งเปาที่ปีหนึ่งให้ปีละครั้งแล้วก็จบเลยใช่ไหมคะแต่ของขวัญของพระเจ้าให้กับเราอย่างเสมอและอย่างต่อเนื่องพี่น้องอาจจะยังไม่รู้ว่า ท่านกำลังรับของขวัญจากพระเจ้าอยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะ ก็คือว่าแม้กระทั่งเวลาที่เรานั่งอยู่ที่นี่ได้มีโอกาสนมัสการพระเจ้ามีโอกาสฟังพระคำของพระเจ้านั่นก็เป็นเวลาที่ท่านกำลังรับของขวัญจากพระเจ้าด้วยเพราะว่าอาจจะมีหลายคนที่ปรารถนาที่จะ รับของขวัญ อย่างท่านในเวลานี้แต่ไม่มีโอกาสหรือ ในขณะที่เรากำลังมีสุขภาพที่ดีอยู่นะคะสามารถออกมาทำงานได้นั่นก็เป็นของขวัญอย่างหนึ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเราทั้งหลายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราตระหนักถึงความดีและความเมตตาของพระเจ้าแม้กระทั่งสิ่งเล็กน้อยที่พระเจ้าให้กับเราในการดำเนินชีวิตของเราทุกๆวันนั่นแหละค่ะคือของขวัญจากพระเจ้ากษัตริย์ดาวิดนะคะเป็นผู้หนึ่งที่ท่านซาบซึ้งใจในของขวัญที่พระเจ้าให้ ต่อเนื่องในชีวิตของท่านท่านตรัสในสดุดี บทที่139ข้อ 17-18 ว่าข้าแต่พระเจ้า พระดำรัสหรือความคิดของพระองค์มีค่าล้ำเลิศต่อข้าพระองค์มากเพียงไรนะคะ แม้ข้าพระองค์จะนับก็มากกว่าเม็ดทรายเมื่อข้าพระองค์ตื่นขึ้นข้าพระองค์ก็ยังอยู่กับพระองค์ ดาวิดเป็นพยานถึงการดูแลเอาใจใส่ที่พระเจ้ามีต่อท่านอย่างต่อเนื่องพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่จัดเตรียมทุกสิ่งให้กับท่านนะคะ ความคิดของชาวจีนจำนวนมากเนี่ยมักจะมองว่า ความสุขก็ดีโชคลาภหรือสุขภาพต่างๆที่ดีนั้นมาจากโชคดีนะคะ แต่ หลายหลายคน อีกแนวความคิดหนึ่งนะคะบางคนก็มีความคิดว่าทุกสิ่งโชคลาภหรือทุกอย่างที่มีอยู่คือความสามารถของฉันเอง ฉันเป็นผู้ที่ขวนขวายนะคะลงทุนได้สิ่งเหล่านั้นมาก็คือ อยู่ที่ตัวเองเป็นศูนย์กลางนะคะซึ่งพระเจ้าเนี่ยก็เคยตักเตือนคนอิสราเอลถึงแนวคิดอย่างนี้ว่า ให้เราระมัดระวังนะคะเมื่อขณะที่เราประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าได้รับทรัพย์สินเงินทองอย่าให้เราหยิ่งผยองคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นความสามารถของเราเองนะคะอย่าให้เราทำผิดพลาดด้วยการคิดว่านี่คือความสามารถของฉันคือสิ่งที่ฉันได้มาเองเพราะท่านกำลังขโมยเกียรติที่พระเจ้าสมควรได้รับแต่ให้เราตระหนักเสมอว่าของประทานอันดีและเลิศทุกอย่างนั้นมาจากเบื้องบน ประการที่สองนะคะ ก็คือความดีของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยากอบพูดว่าพระเจ้าเป็นพระบิดาแห่งดวงสว่าง ของประทานที่ดีนั้นมาจากเบื้องบนคือมาจากพระผู้สร้างดวงสว่างผู้ซึ่งในพระองค์ไม่มีความแปรปรวนหรือเงาของการเปลี่ยนแปลงนี่เป็นวิธีที่น่าสนใจมากนะคะที่จะบอกว่าพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงโดยการเปรียบเทียบกับดวงสว่างที่พระเจ้าทรงสร้างพี่น้องจำได้ใช่ไหมคะเมื่อพระเจ้าทรงสร้างโลกในปฐมกาลบันทึกว่าพระเจ้าทรงสร้างดวงสว่าง สองดวงดวงอาทิตย์ในเวลากลางวันและดวงจันทร์ในเวลาให้ครอบครองในเวลากลางคืนและทั้งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นั้นเมื่อมันโคจรไป มันนำการเปลี่ยนแปลงนะคะของวันเวลา วันปีใหม่หรือวันตรุษจีนนั้นถูกนับขึ้นโดยการนับทางจันทรคติ พี่น้องเคยสังเกตไหมคะวันตรุษจีนทุกปีตรงกันไหมคะ ไม่ตรงกันใช่ไหมคะถ้าข้าพเจ้าถามพี่น้องว่าจำได้ไหมคะว่าวันตรุษจีนปีที่แล้วตรงกับวันที่เท่าไหร่ เราคงจำไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่เคยตรงกันเลยทุกปีนะคะเพราะว่ามันเกิดจากการนับปฏิทินทางจันทรคติและมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดปีที่แล้ววันตรุษจีนคือวันที่10 กุมภานะคะปีนี้ตรงกับวันที่29 มกราคมคือวันนี้และปีหน้าจะตรงกับวันที่17 กุมภาเห็นไหมคะว่ามันเปลี่ยนแปลงแล้วโดยการเปลี่ยนแปลงนี้ชี้ให้เห็นนะคะว่าพระเจ้านั้น แท้จริงแล้วพระองค์เป็นผู้สร้างแต่พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงแม้สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนั้นโคจรไปและนำการเปลี่ยนแปลงโลกมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะเมื่อขณะที่เราขึ้นตรุษจีนปีใหม่นะคะเราอาจจะพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในครอบครัวเช่นมีบางคนจากไปแล้วนะคะในครอบครัวของข้าพเจ้าเองคุณพ่อสามีก็เพิ่งจากไปนะคะเราฉลองตรุษจีนปีใหม่กันปีนี้ไม่มีอากงอยู่กับเรานะคะหรือบางคนอาจจะพบว่าเมื่อตรุษจีนมาถึงปีใหม่นี้เรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นในครอบครัวนะมีการแต่งงานมีทารกที่เกิดขึ้นมานะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปและสิ่งนี้ต้องเป็นสิ่งที่เตือนเราเอง ด้วยนะคะว่าเราอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงแม้ว่าเราจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะบางคนบอกว่าไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเลยแต่เราต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงที่ดีเราก็ชอบใช่ไหมคะแต่เราต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีด้วยที่บางครั้งอาจจะทำให้เราท้อใจแต่ขอให้เราอย่า ลืมสิ่งนี้ที่ข้าพเจ้ากำลังจะบอกจากพระวจนะของพระเจ้าว่า พระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงนะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในพระลักษณะของพระองค์ในรูปแบบความเป็นของพระองค์หรือในจุดประสงค์ในแผนการของพระองค์พระองค์เป็นอย่างไรเมื่อหลายพันปีก่อนนั้นพระองค์ก็ยังทรงเป็นเช่นนั้นในปัจจุบันและในอนาคตต่อไปอีกหลายพันปีและความจริงเรื่องนี้ที่พระเจ้าไม่ทรงเปลี่ยนแปลงนั้น หนุนใจเราสองประการประการที่หนึ่งก็คือว่า เป็นแหล่งกำลังใจ และการชูใจอันยิ่งใหญ่สำหรับเราในพระธรรมฮีบรูบทที่6ข้อ17ถึงข้อ19กล่าวว่าพระเจ้าทรงประสงค์จะชี้แจง ให้ทายาทแห่งสัญญาทราบอย่างถ่องแท้ถึงความไม่เปลี่ยนแปลงของแผนการของพระองค์ซึ่งได้ทรงยืนยันด้วยคำสาบานว่าด้วยสองสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ซึ่งพระเจ้าไม่สามารถโกหกได้เราจึงได้รับการปลอบโยนอย่างเข้มแข็งซึ่งเราได้หนีไปหาที่หลบภัยเพื่อยึดความหวังซึ่งวางอยู่ตรงหน้าเราความหวังนั้นมีไว้เป็นสมอของจิตวิญญาณนะคะที่มั่นคงและแน่นอน ธรรมชาติที่ไม่เปลี่ยนแปลงของพระเจ้าและคำสัญญาของพระองค์เป็นพื้นฐานให้เรามีความหวังได้ใน อนาคตของเรานะคะไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆในโลกนี้ก็ตามไม่ว่าในเรื่องการเมืองในเรื่องดินฟ้าอากาศในเรื่องของ เศรษฐกิจก็ตามนะคะหรือไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนในมุมโลกนี้ก็ตามพระเจ้ายังทรงเหมือนเดิมและพระองค์ยังทรงสำแดงความดีและความรักของพระองค์อย่างสม่ำเสมอต่อผู้ที่แสวงหาพระองค์ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชูใจเราในท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงและประการที่สองด้วยเหตุที่พระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงการรู้จักพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์นั้นเป็นสิ่งที่คุ้มค่านะคะคนจะบอกอุ๊ยจะอ่านพระคัมภีร์เล่มที่ถูกเขียนขึ้นหลายพันปีมาเนี่ยนะมันดูโบราณหรือเปล่าแต่แท้จริงไม่ใช่เลยเพราะว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลงเราจึงไม่จำเป็นที่ต้องไปหาความรู้จากสิ่งใดมาอัปเดตแล้วโดยพระวจนะของพระเจ้าเล่มนี้สมบูรณ์แบบและเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่เราจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเราจะดูไปว่าสิ่งที่พระเจ้าได้กระทำกับคนในพระคัมภีร์ในหลายพันปีก่อนนู้นนะคะไม่ว่าจะเป็นโนอาห์อับราฮัมโมเสส ยังเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะกระทำกับชีวิตลูกของพระองค์ในทุกวันนี้ด้วยเช่นกันจึงเป็นการคุ้มค่าที่เราจะศึกษาและแสวงหาการรู้จักพระเจ้าผ่านพระวจนะของพระเจ้าอย่างเสมอ นะคะเพราะว่าพระเจ้าไม่ทรงเปลี่ยนแปลงและสิ่งนี้จะเป็นภูมิคุ้มกันนะคะหรือวัคซีนที่ดีที่ช่วยให้เรารับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะไม่ว่าจะเป็นวิกฤตต่างๆความโศกเศร้าการสูญเสียเราจะมี ความมั่นใจหรือเสาหลักอันนี้ที่เราจะยึดไว้ได้คือพระเจ้าทรงดีและพระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงและประการสุดท้ายนะคะก็คือความดีของพระเจ้าปรากฏชัดในความรอดของเราในข้อที่18นะคะยากอบบทที่1บอกว่าพระเจ้าทรงให้กำเนิดเราด้วยพระประสงค์ของพระองค์เองด้วยพระวจนะแห่งความจริงซึ่งคำนี้ใน อีกเวอร์ชันหนึ่งก็จะใช้คำว่าข่าวประเสริฐนะคะเราทั้งหลายได้รับพระคุณของพระเจ้าพระองค์ประทานของขวัญที่ดีล้ำค่าให้กับเรามากที่สุดคือข่าวประเสริฐหรือความรอดในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะของขวัญทั้งหมดที่ข้าพเจ้าพูดมาจะไม่มีความหมายเลยหรือเราจะไม่ได้รับเลยถ้าหากเราไม่ได้รับของขวัญชิ้นนี้ก่อนคือความรอดหรือข่าวประเสริฐในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งประทานมาคือชีวิตนิรันดร์เมื่อเราทั้งหลายทุกคนเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้านี่คือข่าวดีที่สุดนะคะที่อยากจะบอกกับทุกๆท่านว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงรักท่านและพระองค์เสด็จมาเพื่อประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับท่านทั้งหลายทุกๆคนและท่านจะได้รับของขวัญล้ำค่าจากพระองค์อีกมากมายหลายชิ้นเลยนะคะที่โดยความดีของพระเจ้าจะประทานให้กับชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆคนเพราะฉะนั้นในวันตรุษจีนปีนี้นะคะข้าพเจ้าอยากจะมอบนะคะพระวจนะในตอนนี้เพื่อที่จะหนุนใจและบอกเราทั้งหลายทุกคนว่าพระเจ้าทรงดีพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่แสนดีต่อชีวิตของเรานะคะพระเจ้าทรงดีต่อฉันและพระเจ้าทรงดีต่อพวกเราทุกๆคนอยากให้เราเวลานี้นะคะพูดกับตัวเองว่าพระเจ้าทรงดีต่อฉัน และหันไปบอกคนข้างๆนะคะว่าพระเจ้าทรงดีต่อคุณ พี่น้องจำเพลงที่เราร้องตั้งแต่เด็กๆนะคะ God is so good God is so good to me ขอให้ความจริงนี้อยู่ในชีวิตของเราตลอดไม่ว่าเจอสถานการณ์ใดพระเจ้าทรงดีและพระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดีให้กับท่านทั้งหลายทุกๆคนเราจะอธิษฐานด้วยกันพระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์ในวันปีใหม่ตรุษจีนนี้ที่เราทั้งหลายทุกๆคนขอน้อมรับของขวัญอันล้ำค่าจากพระองค์คือความดีเลิศประเสริฐของพระองค์ที่ทรงประทานให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายขอให้ความดีเลิศประเสริฐของพระองค์นี้ดำรงอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายโดยเฉพาะ บุคลากรทุกท่านของโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนขอการอวยพรลงมาเหนือทุกท่านที่จะรับพระพรแห่งความดีเลิศประเสริฐสุดของพระเจ้าไม่ว่าในการปฏิบัติงานทุกๆวันที่จะเป็นพรต่อคนไข้ต่อผู้คนมากมายที่เข้ามาในโรงพยาบาลแห่งนี้หรือไม่ว่าในการดำเนินชีวิตส่วนตัวทุกๆด้านที่ความดีเลิศของพระองค์นั้นจะหนุนชูกำลังใจทุกท่านให้ก้าวไปมีสันติสุขมีความเจริญก้าวหน้าเพราะพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีสำหรับข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคนจึงขอขอบพระคุณพระองค์ขอให้ความดีและความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่ในชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนอธิษฐานเช่นนี้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าใน พระเยซู เสด็จลงมา สู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวง เปรียบมูลน้ำกระแสชน ฟองลอยดวงกามล ผู้จุชน พ้นราคี อาเมน